สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้เจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ ซึ่งส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกานะคะ นี่ก็เป็นงานเรียกว่างาน handmade เลยนะคะ เอ่อ รอบหลังๆที่มีการแพ็คนำส่งก็จะ เป็นการแยกชิ้นส่วนเพื่อให้ง่ายต่อการขนส่งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบชิ้นงานกันนะคะ ก็เริ่มต้นจากนี่นะคะ แกนกลางนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป นี่เป็นงานทอง ยี่สิบสอง เค นะคะ ก็เรียกว่ามีความฉ่ำวาวมาก อ่า นี่ใส่วงแหวน ประกอบไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมาก ทุกอย่างนี่คือเป็นแบบเหมือนเป็นเซตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะรองรับด้วยฐานบัวนะคะ ฐานบัวก็ โอ้โห งานนี้คือไม่ผิดหวังงานทรงคุณค่านะคะ ฉ่ำวาวมากนะคะ โอเคนะคะ ก็ชิ้นสุดท้าย นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตลงไป อ่า เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ง่ายมากนะคะ นี่คือเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์ด้วยพลอยสี ออกสีฟ้านะคะ นี่ออกมาเป็นพลอยสีฟ้านะคะ ทางภาษาสิงหลจะเรียกว่าทันตะธาตุวะ ทันตะธาตุวะก็คือ เอ่อพระธาตุเขี้ยวแก้ว การาดุวะก็คือเจดีย์นะคะ รวมกันก็คือทันตะธาตุวะการาดุวะก็คือเป็นเจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้ว เดี๋ยวนี้ภาษาสิงหลนี่ก็พอพอพอได้บ้างนิดหน่อยสำหรับ คำที่เราคุ้นคุ้นชินนะคะ ก็รู้สึกชอบมากนะคะ นี่เลยสวยงามทรงคุณค่ามากเลยนะคะ นี่ก็จะคือเจดีย์นะคะ พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลอง ซึ่งองค์จริงเนี่ยอยู่ที่เมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกา ตรงนี้ที่บอกว่าเป็นเจดีย์นะคะ ก็คือนี่คือมีช่องบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ นะคะ จำลองรูปลักษณ์มาได้เสมือนงานจริงเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะแกะมาได้ นี่ค่ะ สวยงามทรงคุณค่าเลยนะคะ รอบนี้นะคะจะมีเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลอยสีฟ้านะคะ และก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่อันนี้เดี๋ยวใส่ก่อน นี่นี่เป็นพลอยสีฟ้านะคะ สวยงาม และอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นพลอยสีแดงสำหรับท่านที่ชอบชื่นชอบสีแดงนะคะ นี่ นะคะ มามาสองรูปลักษณ์ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมาไวไปไวสำหรับราคานะคะ ก็ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท มีขึ้นมานิดนึงเนื่องจากว่าเรื่องของทองเหลืองนะคะ ราคาทองทองคำกับทองเหลืองของศรีลังกาเขามีปรับเรทขึ้นมานะคะ ก็มีขึ้นมาบ้างนะคะ เล็กน้อยนะคะ นะคะ โอเค สวยงามค่ะ ท่านที่ชื่นชอบนะคะ เอ่อ ชื่นชอบงานศรีลังกานะคะ หรือว่าต้องการกำลังมองหาพระบรม เอ่อ เขาเรียกว่าเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นำไปบรรจุก็ลองดูพิจารณาดูนะคะ นี้เลยนะคะ สวยงาม นี่จะเป็นงานเขาเรียกว่าทอง ยี่สิบสอง เค ฉ่ำวาวมากนะคะ เป็นงาน แฮนด์เมดนะคะ ก็จากช่างนะคะ ช่างประจำที่ผลิตงานเจดีย์ให้เรานะคะ นะคะ ก็เป็นงานเอกลักษณ์ได้กลิ่นอายของทางศรีลังกาเลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้มาสาธิตนะคะ ให้หลายท่านได้ดูนะคะ ว่าแต่ละชิ้นส่วนก็แยกชิ้นส่วนออกมานะคะ ก็ประกอบไม่ยากเลยนะคะ นี่ ท่านที่สนใจก็แจ้งมานะคะ หรือว่าต้องการที่จะเลือกพลอยแบบไหนก็อาจจะแจ้งและสั่งกันมาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อาจจะรอนิดนึงแต่ว่าได้พลอยที่ถูกใจนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ